อาจารย์แม่โจ๊กกายสังขารพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชลบุรีนะคะ ได้เป็นสะพานบุญบอกบุญนะคะศิษยานุศิษย์และผู้ศรัทธาได้ร่วมแรงร่วมใจกันเสียสละนะคะ แบ่งปัน มีเมตตากรุณา ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสังคมและเยาวชนนะคะ ในครั้งนี้ก็ได้มาร่วมสร้างกรรมดีในโครงการทำดีเพื่อน้องร่วมกัน
เอาเล็กๆไม่
ได้ ทำอาหารนะคะ มาให้เด็กๆได้ทานกันนะคะ เลี้ยงอาหารกลางวัน
เอาน้ำเยอะไหมคะ
และ มอบสิ่งของ
ไม่ต้องเยอะน้ำด้วยนะลูก
มอบทุนการศึกษาต่างๆนะคะ
น่ารักจังเลยลูก
ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในประจำปี 2567 ในวาระครั้งนี้
สาวแล้วอ่ะ ใช่ไหมโตเป็นสาวแล้วลูก
มา
วันนั้นตัวนิดนึงยังอุ้มเลยนะใช่ไหม
สถานที่ บ้านลอเรนโซนะคะ
ชื่อน้องอะไร
ในวาระที่ 1 ตรงนี้อาจารย์แม่โจก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสละปัจจัย
เนี่ยตา เอาเป็นไหมลูก เอ้ย
สละแรงกายแรงใจนะคะและสละสิ่งของมอบ
สาธุ อร่อย ไป ไปข้างใน
ขนมหรือมอบน้ำดื่ม อุปกรณ์กีฬาข้าวสารอาหารแห้ง และ ช่วยกันนะคะ ในการสร้างกรรมดีในชาตินี้ร่วมกัน ตรงนี้ก็เป็นพลังแห่งความดีนะคะ ที่ได้สร้างทานบารมีร่วมกัน อาจารย์แม่โจทำคนเดียวคงไม่สำเร็จนะคะ ต้องมีพลังศรัทธาร่วมกันนะคะ อาจารย์แม่โจ๊กขอขอบคุณทุกท่านจากใจเลยนะคะ ที่ได้ถวายบูชาความดี ด้วยใจและ
อืม
มีความ
ได้ทำอาหารหลากหลายนะ
ศรัทธาในบารมีของพระมารดา ได้มาร่วมกันถวายบูชาความดีนะคะศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่ร่วมใจกัน
<laughs> สาธุ
อิ่มสุขมากๆนะคะ ปิติสุขที่ได้มาสร้างกรรมดี ได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเด็กๆนะคะ
โอ้น่ารักจังเลย อันนี้ลูกอันนี้ลูก
เป็นความน่ารัก
ไก่หมูกัด
และ ให้ความใส่ใจ
ครับโอ
ให้ความอบ้อุ่น แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับน้องๆนะคะ
อันนี้กี่ขวบอะคะ 3 ขวบเล็กสุดเลย
เด็กๆน่ารักมากๆ ตรงนี้อาจารย์แม่โจ๊ก
หนูโตแล้ว ไก่อร่อยไหมครับ
ปิติสุขแล้วก็ปลื้มมากๆนะคะ
หนูกินพิซซ่าเหรอ
ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรที่จะ ขอบคุณทุกๆท่าน ที่ร่วมใจกัน
อ๋อกินแตงกวาด้วยแล้วหนูต้องกินกับน้ำตาลใครชอบกินน้ำตาลล่ะครับ
ร่วมแรงศรัทธาในปีนี้ และพลังศรัทธาในปีนี้ก็
พิซซ่าหนูชอบกินน้ำตาลเหรอ
เต็มเปี่ยมนะคะ
เหรอ
แล้วก็
โอ
ศิษยานุศิษย์ทุกท่านก็ได้เป็นสะพานบุญได้บอกบุญกับกัลยาณมิตร
้ ใช่ พิซซ่า อร่อยไหม อร่อยครับ
และทุกคนก็เต็มใจ
แล้วหนูไม่กินไส้กรอกเหรอลูกไส้กรอกลูกชิ้นเอาไหมครับ
ที่จะร่วมกันนะคะ
หมดไปแล้ว
กินไปแล้วโอ้
ในการกิจของเบื้องบนที่อาจารย์แม่โจ๊กื
อ ม
ได้เดินตามคำสอนพระมารดาพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
มา ตักให้ ต้องอันเล็กๆใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
และได้นำพา
อันเล็กๆเหรออันใหญ่ไม่ได้ใช่ไหม
ให้ปฏิบัติ
ต้องตัดใช่ไหมคะ
มีทานคือการให้ค่ะ
นี่อันเล็กๆเลย
และมีเมตตากรุณา
โอ้
นะคะ
แบ่งปัน
เคี้ยวด้วยนะคะ
เสียสละ
เก่งจังเลยอ่ะ
ในการปลุกจิตใจเรา
น่ารักเหรอทำเก่ง
ให้ก้าวไปสู่ความสุขที่มากขึ้น
เก่งจังเลยลูก เดี๋ยวต้องกินก๋วยจั๊บด้วยนะ
การเสียสละคือการ
เอาก๋วยจั๊บร้อนๆไหมคะเอาไหมคะ
ลดละสละกิเลสของตนเอง
เอาถ้วยเลยไหม
ด้วย
เพื่อเปิดจิตเปิดใจให้มีความเป็นผู้ มีกรรมดีมากขึ้นนะคะ
เอาน้ำไหมคะ
ตรงนี้อาจารย์แม่โจก็ขออนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
เอาน้ำด้วย
อร่อยไหมไก่เมื่อเช้าให้แม่ดูสิ
ลองชิม อร่อยไหมคะอร่อยโอ้
นะแบ่งกันสองคนไม่งั้นคนเดียวทานไม่หมดหรอก
อร่อยครับ อ่า
เข้าปากเลยโอ้
โอ้
อ้าว
อร่อยไหมคะ
ครับ
หนูชอบเลือดใช่ไหมอันนี้เรียกว่าเลือดนะลูก
เอาไหมเลือดกินเลือดกิน
เลือดไก่อ่ะ หนูใจนะ ทำการรอเล่นกิจกรรมไหม เออ ใครเอาลองชิมเลือดก่อนลองชิมเลือดก่อน ชิมเลือดอ่ะหนูกินไก่อ่ะลอยลอยอร่อยไหมคะ
ไอ้สุดยอดทำไงคะสุดยอดทำไงทำอย่างนี้เลยที่หนึ่งเลย
สุดยอดยังไง สุดยอดยังไง คะแบ่งกันสองคนไหมก๋วยจั๊บอร่อยไหมลูก หนูไม่เอาเหรอไม่ชิมเหรอ สามคนอ่ะเอาไหม เอาไหม
หลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อยากมาเล่นกิจกรรมร่วมกัน อาจารย์แม่โจ๊กได้เตรียม ซองปัจจัยนะคะ แล้วก็เตรียมเงิน แล้วก็ของมงคลของรางวัลต่างๆ มาให้เด็กๆที่จะร่วมเล่นกิจกรรมกันในครั้งนี้นะคะ เด็กๆก็พร้อมนะคะ แล้วก็อยากเล่นกิจกรรม อาจารย์แม่โจ๊กก็ได้เตรียม ของรางวัลนะคะ แล้วก็ทุนการศึกษา ค่าขนม ให้กับเด็กๆที่จะร่วมเล่นกิจกรรมกันในวันนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุร่วมกัน ด้วยศรัทธาแห่งกรรมดีนะเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ